คุณแม่เป็นไรคุณแม่ ไปแล้วได้ยินเสียงรถครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เสียงรถใครก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นแต่แท้แม่นรถพอๆแต่แท้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อเปาครับ พ่อเปา สวัสดีครับไผ่น้อยมีมงคล Channel ครับ
ทางนี้ทางนี้ มานี่มานี่เร็วเร็วนี่นี่
พังครับพัง
โอ้
โอ้ยรถ รถพ่ออ้วนพังแล้วโอ้ โอ้ มาลูกมามามา มิ่งครับดูความโซนครับถ้าออกเนี่ยครับถ้าถ้าออกมาเป็นอย่างนี้ครับ พ่อ อะไรก็เป็นยังไงพ่อ
มามามานี่มานี่
พ่อครับ
มานี่มานี่คุยกันหน่อยเร็ว
อะไรก็ได้ดีครับพ่อ ไปเก้าอี้เก้าอี้แดงเก้าอี้แดงเย็นจะออกเร็วมีมี
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นได้ไงอ่ะเดี๋ยวก็ พังพอดี
หมออยากนั่งเหรอลูกมานี่มานี่มาเร็วเร็ว
คุณก็รู้ว่ามันเป็นช้างพังหรือช้างพลาย
สายพังครับ
สายพัง
มามา
ลูกบอลลูกบอล มิ่งมิ่ง มิ่ง ครับครับ อี ไอ้ อะไรขั้นพ่อ โอ้ยจักเป็นยังขั้นกระดอกกระเดียนะครับอุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย เนี่ยครับถ้าอาบน้ำไม่ถึง
กำลังได้ฟิวเลยดิ
เออ
เอ้ยจ้ะ
ถ้าไม่อาบน้ำมาถึงหม้อจะเป็นสี่ละสั่ง ดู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 
ไอ้เต้าไอ้เต้า ไอ้เต้ามานี่เนี่ยไอ้เต้า เต้าเมี่ยง
ไปเลย อีของผมครับ อย่าฟ้าครับไม่เย็นครับ อาลาขั้นครับอาลาเกากันครับผม อย่าฟ้าไป คุณแม่ก็เอาล่อเหลือเกินเอาเอามา มาเอ้ยอย่าฟ้าครับผมอาลาอยากเรียนอยู่ครับ บอกว่าจะฟ้าจะฟ้าแม่ เอาเล่นนี้ดีกว่าโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไม่อีกแล้ว
ไอ้เฟียอีกแล้ว เจ้าจอดรถพิษหม่องได้นี่
สงสัยจะแม่นว่ะ
ต้นเนี้ยของมิ่ง
มันที่ของผมเป็นวะ อันนี้ที่ของอะไรมันกระจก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 นี่
มามาออกมาเร็ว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 
เอาเข้าไปลูกเอาเข้าไป ตามสบายครับตามสบายเลย อย่าฟ้าเนี่ยของอะไรได้แม่ ต้นอะไรแม่เอ้ย
เชื่อไหมว่า อันนี้เบิร์ดหรอ
อย่าง
มัน
มันเห็นไหมเลยดิ
เออมันมันก็
จากที่ถูกขากถูกขากครับ
เรียบเบิร์ดหรอ
เรื่องหมดแล้วครับอันนี้ต้นมิ่งครับ
โอ้ยกำลังได้ฟิวเลยเอ้ย
มิ ดูดูดู ดู ดู
ดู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 นู่นดูนู่น ดูนู่น
<laughs>
คุณแม่กำลังเต้นกำลัง
ดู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  คุณแม่เป็นไรคุณแม่ ไปแล้วได้ยินเสียงรถครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
โอ้รถพ่อเปารถพ่อเปา
เสียงรถใครก็ไม่รู้ โอ้มาแล้ว มันรถพอๆแต่แท้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อเปาครับ พ่อเปา ดีใจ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  ดีใจดีใจใช่ไหมเนี่ยไม่ตกใจเลยครับปกติจะตกเป็นคนตกใจง่ายครับเป็นช้างที่ลูกช้างที่ตกใจด้วย ดีใจเนี่ย อะไรดีใจครับพอพอมาแล้วครับผม เอออะไรดีใจพ่อ พ่อครับ ดีใจครับได้ ดีใจครับได้ยินพ่อเปา มีอะไรเจ๊ มีอะไรครับ เอาอะไร โอ้เดี๋ยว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 หอบให้ครับเดี๋ยวหอบใจเย็นครับใจเย็น ขออาหารครับ มาดูเจ้าตูดบึกดีกว่า ตูดบึก <laughs> ทายยังดักผมพ่อ ทายทั้งหน้าผมไหมพ่อ พ่อครับ <laughs> สั่งเมา สั่งเมาครับ อุ้ยอุ้ยมองเห็นลูกบอลละมี ของหลานได้มีหนึ่ง
ดูว่าจะสนใจไหม บ่สนใจสิ
โอ้ย เตะไป โอ้ยเห็น โอ้ย
หาหลังดีดเลยมั้ง
เออ นั่น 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 อย่าอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยไปยังเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาละลูกช้างดีดครับ ดีดแล้วดีดแล้วจะเปิดประตูอย่าประตูรถได้นั่นพัง มิ่ง ออกมาหวี มิ่ง มิ่ง
มามามาลูกมาแล้วนี่เนี่ยทางนี้ทางนี้มามา
มิ่ง นั่นนั่นนั่น
ออกมาเลย
ไม่สนใจเลยครับ เอา
ก็บอกแล้วว่าต้นเนี้ยของมิ่ง
เอา
คุณน่ะจอดรถไม่ถูกที่เอง
เอา อือ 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 ดูดิ โอ้ยดูดูดูโอ้ยรักคุณแม่มากเลยทีเดียว
โอ้โหโอ้โห
เอานี้สบายไม่เย็นเนี่ยฮะ
โอ้ โอ้
ลูกบอลลาเนี่ยนะลูกบอลลาเนี่ยนะ
อยากนั่งด้วย
อยากนั่งด้วยครับโอ
เห็นไหมเห็นไหม้
ช็อตนี้สุดยอดเลยอ่ะ
อยากนั่งด้วย
ก็ตัวเองไปแย่งบอลเขาอ่ะ ของหลานเนี่ยเพื่อน แม่ครับบอลหลานนี่นี่
โอ้ยแตกหมดแล้ว
โอ้หลานอย่างนั้นตังแม่นะ ดูดูครับดู
แย่งของเขา
โอ้สร้าง
โอ้ย
สร้างสั่งหน่อยเลยวะ
ดูดูดู
อืม
โอ้
ดู
สุดยอดเลยอ่ะ
หนักไหม
โอ้ยอย่าถามเลย
เออ เออถามว่าหนักไหม ของหลานเนี่ยน่ะของหลานเนี่ยน่ะ เย็นเย็นไปนู่นเย็นไปนู่น ไปนู่นเลยครับ ดู ความดื้อของเขา
ไป เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้ให้เจ๊เพิ่นก่อนเอาเสียงด้วย เสียง
อืม <laughs> งั้นก็รู้ว่าพังครับ ไหนมิ่งไปไหนนี่ ไอ้เต้าไปไหนนะโอ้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  เย็น โอ้ เอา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 พังโอ้พังพัง
ไปเลย มานี่เร็วเร็ว
ลูกบอลไม่ไปไหนน่ะ เอามา
โอ้
ดูครับดู ส่วนไหนเจ้าเนี่ยฮะ
ลงทุนหลายได้สิ ดูดู อีกรอบสิจะเป็นยังไง
โยกรถที่ โอ้ยหนอ เฮ้ยของหลานได้ไหม ของหลานได้ไหมแม่
จะแบ่งให้นั่งด้วย โอ้
ไม่อยากของเขาเนาะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ ของหลานได้นี่ครับผม ของหลานได้นี่
ที่มาถ่ายตั้งนานเลย เออ
โอ้ ลมซะเนาะลูกพี่เนาะ
เอาแน่นแบบนี้เลยเหรอ
ของผมเนี่ยครับ
โอ้โห ดูดู
หามเนี่ยของผมเนี่ยเนี่ย
แตกอยู่เนี่ย
อืดอืด อืด อืดอุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงตึงตึงเหมือนเดิมแล้วครับตึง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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยจอมเมาหน่อยเอ้ย ดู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 ไม่ต้องมาโชว์ก็ได้ลูก ไม่ต้องมาโชว์ครับไม่อยากดู เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะอาย ของผู้ชายพ่อ ต้องใช่ละครับลูกผู้ชายพ่อ เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูมิ่งมงคลเยอะๆนะครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับ พ่อเลยแม่วอนครับผู้ที่ให้คำปรึกษาในด้านต่างๆครับ ศูนย์คชอาณาจักรศึกษาครับสถานที่ที่ให้เราได้มา ถ่ายคลิปในครั้งนี้ครับ คุณตาพริกครับ ที่ทำให้กำเนิดช้างน้อย ผู้น่ารักตัวนี้ครับขอบพระคุณครับ